สนุกทุกคืนมหรสพคึกครื้นตระการตามหาบุญสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมงานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวิไลเลอร์หลวงพ่อวิสาหารและร่วมพิธีหล่อพระมหาจักรพรรดิปางห้ามสมุทรณวัดดอนหวายตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบุญใหญ่ภายในงานสร้างกุศลให้กับชีวิตมหาบุญสุดครบครันเชิญทุกท่านร่วมกันปิดทองขอพรพระศักดิ์สิทธิ์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาถวายสังฆทานเสริมชะตาราศีให้ชีวิตดีมีแต่ความเจริญเลือกซื้อสินค้าครบครันมากมายภายในงานมหรสพสุดอลังการยิ่งใหญ่ทุกคืนภาพยนตร์ดนตรีลิเกดังสวนสนุกชุดใหญ่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เวลา แปดนาฬิกาพิธีเปิดงาน กลางคืนคึกครื้นสุดหรรษากับคอนเสิร์ตมหาสนุกแนนซี่ท็อปไลน์
ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน
ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีกลางคืนชมคอนเสิร์ตศิลปินเพลงดังสิงโตนำโชค
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทง
หนึ่งมีนาคมเวลา สิบสามนาฬิการ่วมฟังเทศมหาชาติกลางคืนคึกครื้นสุดหรรษากับคอนเสิร์ตไทยรถแห่
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งแต่เอาแต่นอนร้องไห้ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่นอนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่เงินน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายของคอมันเลยแห้ง
สองมีนาคมมาแล้วความสนุกสุขสันต์หรรษากับคอนเสิร์ตมหาสนุก โฟร์ เอส Combo แจ็คธนพลนำทีม
มันเมียใครกันละเนาะละออเยี่ยมซา พิไลพิลากากาน้องขา ดูขา
สามมีนาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีทำพิธีหล่อพระมหาจักรพรรดิปางห้ามสมุทรกลางคืนส่งท้ายความมันกับคอนเสิร์ตวงสนธยาฟ้าจินดา
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี วันดีอันนี้น่าใครมาแต่นะสามชื่นคนเออที่ไหนเมื อไรจะรักคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
จองร้านค้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา บุญมากมีบารมีมากล้น เที่ยวสนุกได้กุศล เป็นมงคลกับชีวิตในงานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวิไลเลอร์หลวงพ่อวิสาหาร และร่วมพิธีหล่อพระมหาจักรพรรดิปางห้ามสมุทรณวัดดอนหวาย ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มหรสพสุดอลังการงานบุญใหญ่แห่งปี
ใจมันคิด จิตมันคง เอาอย่างองค์ ปฏิมา ชนทั่วทิศ มาปิดทองเพื่อสนองศาสนา น้อมมนัส โดยศรัทธา ขอเชิญมาปิดทองเอ่ย